ปึ๊บถ้าแดงอย่างนี้มีโอกาสหลุดนะครับ นี่เอาแล้วไง เนี่ยแล้วผมตีไง เอาไปเสร็จแล้ว โดดตบเพื่อน เฮ้ยลูกนี้ ดอกนี้เพื่อเตียกลับมาให้ในเกม Roblox นะครับผมตอนนี้แบบ haikyuulegends นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Volleyball Legends แล้วนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมเวล15 นะผมจากการเล่นผ่านไลฟ์แล้วก็ไปฝึกเล่นกับเพื่อนมานะผมแล้วก็พวก ability และพวกสไตล์ที่ผมไปนั่งลอง test มาก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับตอนนี้อย่างของผมก็เป็นบูทูคุstatus ของเขาคือบล็อกนะครับผมเต็มจัมเต็มเสิร์ฟก็ดีนะครับเขียวแล้วก็ spike เต็มตัวนี้คือข้อเสียคือ speed นะครับกับการเซตของเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นตัวที่ โดดบล็อกได้โหดมาก ability ที่ผมใช้ก็คือจะเป็น Moon Ball ซึ่งอันนี้จากที่ผมไปเห็นเพื่อนผมใช้มาโคตรดีมากครับคือมันเป็นการที่แบบว่าเราทำการตีลูกขึ้นตีลูกแล้วทำการให้ลูกมันย้อยขึ้นไปสูง มันจะลอยขึ้นไปช้าแต่ตอนลงจะลงเร็วมากทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถที่จะคาดเดาบอลได้ซึ่งทำให้การเก็บแต้มนั้นง่ายขึ้นนะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้ในการเสิร์ฟหรือในการแบบว่าจังหวะสวนกลับนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะลองใช้เขากันนะครับกับ Moon Ball นี่เขาเพิ่งเล่นจบพอดีเลยมาเดี๋ยวเรารอนะครับ นี่ตัวโคตรสูงนะครับตัวนี้แต่ speed เขาต่ำนะข้อเสียของเขานะครับโอ้โหแล้วมา2เลยเนี่ยพี่บ่าวลุมผมเลยเหรอเรียวเพจจี้เอามาแล้วครับของผมนี่ผมได้ไปเรียนมาแล้วครับ เขียวแดงตอนลงมาปุ๊บ โดดตีโป้งนี่ครับเป็นไงโคตรเท่ครับผมไปเรียนการนับมาแล้ว ปึ๊บถ้าแดงอย่างนี้มีโอกาสหลุดนะครับ นี่2นะครับนาไอวินหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้เลยอันนี้ต้อง slow ครับ อุ้ยอันนี้โอเคขอบคุณครับโอ้โหเมื่อกี้นึกว่าจะเลยซะละ กันไว้แดงเนี่ยโดดสูงครับข้อดีของเขาคือโดดสูงนะออกสวยมาทีนี้เราไม่ให้เราเสิร์ฟแล้วต้องเป็นเพื่อนเสิร์ฟครับฝากด้วยเพื่อนนายคือความหวัง ถ้านายเสิร์ฟดีทุกคนจะ ชนะเอาแล้ว ครับเขาดีครับ กันได้ครับ เฮ้ยอันนี้เขาอันนี้ได้ไกล สวยเพื่อนโอ้โหนึกว่าเมื่อกี้เขาจะตบมาไกลนะผมถอยมาก่อนเสิร์ฟดีแม่นๆเพื่อนอุ้ยตบไม่โดนอุ้ยโอเคเกือบ สวยดันออกไป เฮ้ยผลักไว้ บล็อกไว้ครับบล็อกไว้ บล็อกไว้ สวยเพื่อนผมต้องสายบล็อกนะครับผมจะไม่ให้สายตบนะให้เขาตัวสายตบให้เล่นไปครับเฮ้ยตีโอ้โหเพื่อนอย่าทำอย่างนี้เลยหวาดเสียวเฮ้ยชิบหายแล้ว ออกไหมโอเคออกตกใจนึกว่าจะมาฝั่งนี้ <laughs> โอ้โห06ครับตอนนี้ฝั่งสีชมพูจะตีจะหัวมาแล้วครับ เฮ้ยโอ้โหสวยครับ โอ้คนนี้เขาตีเก่งมากเลยคนนี้จังหวะตีได้ดีมาก เพื่อนเล็งดีๆนะเพื่อนเอ้ย ปึ๊บโดดตี โอเคไป slow ครับ too slow มา อ๋อ ผลักไว้โอ้ฝั่งนู้นเขาไอ้นี่ครับตบเกินจำนวนนะครับผมโอเค 0-9 แล้วครับครับเขาชาร์จแล้ว ครับหลอกตบ เอ้าเพื่อนอันนี้ไม่ใช่หลอกตบอันนี้ <laughs> อ๋อ ตบไปแล้วเฮ้ยโอ้โหไอ้นี่ไม่ได้ว่ะ คอนโทรลไหลกลับไม่ได้ครับไม่อะไร4-9ครับ เริ่มแล้วเริ่มตึงเอาแล้วไง เนี่ยแล้วผมตีไงหวดดอกนี้เข้าไปครับเต็มๆครับ ฟังไว้ โอ้โหเลย เฮ้ยไกลเกิน ไปแล้วครับหมุนบอล อุ้ยเขารับได้ สวยเพื่อน ถูสโล ปึ๊บ ออกไหมออกไหมไม่ออกครับ สวยเพื่อน กีตบไปเด้งติดรัวๆเลยครับเฮ้ยโอเคขึ้นดีดไปเพื่อน ผลักไว้สวยโอ้โหเซฟโคตรดี หมุนบอลไม่ได้มีอันไหน <laughs> ได้ไม่มีจังหวะได้ใช้แล้วครับ เวตี้ของเรา อันนี้มันเซตสูงครับเซตสูง ตกใจนะว่าไกล พอมันเซตสูงผมชอบคิดว่ามันจะตีไกลตลอดเลยก็เลยถอยออกมานะครับ ปึ๊บเฮียมันเกิดเลย ผลักกลับไป เฮ้ย ตีกลับไป เฮ้ย เฮ้ยโดดกลับ เฮ้ย โดดกลับ เฮ้ยโอ้โห อันเมื่อกี้โคตรมัน อันเอาไว้ ตี เฮ้ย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 โอ้มันออกมันปล่อยครับปล่อยออก อุ้ยไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ย ปึ๊บเอาไอเราก็นึกว่าจะตีเอาแล้วโดดตี สโลเอาออกแล้วนะ อย่าเหยียบเส้นก็พอ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหอันนี้คนนี้เขาแม่นจริงครับ ผมมูนบอลผมนี่แทบไม่ได้ใช้เลยก็ไปว่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็สนุกดีครับกับแบบนี้ครับการแพ้การชนะก็ไม่ต้องไปแคร์มันมากครับเพราะว่ามันคือการเล่นสนุกนะครับผมยังไงชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กด subscribe เพื่อจะให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดี บ๊ายบายครับ
หนึ่ง鹿の子のこのここしたんたん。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 